เครื่องกูเล่นไม่ไหวไอ้เหี้ยไปลองมาละ สองพันเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ย ปรับได้แค่ระดับปานกลางกับต่ำเล่นได้แค่นั้นแหละ ปรับสูงไม่ได้ปรับสูงก็มันกระตุกเลย มันเป็นเกมที่โคตรแดกสเปคมหาศาลเลยเอาตรงๆ มึงต้อง
ไม่มีแฮก
ต้องใช้การ์ดจอดีๆอ่ะถึงจะเล่นเกมนี้ได้ขนาดของพี่เบนไม่ยังมีบั๊กอ่ะขนาดเป็นที ไอ อาร์ ที เอ็กซ์ อะนะ ลุงพีก็ไม่รอด Xbox เอ่อพี่ Xcos ก็ไม่รอด กูไปเห็นมาหลายๆคนเนี่ยยังมีแบบแหลกกระตุกกระตุกนิดๆหน่อยๆเลย
The Hunted วะ
น้องถึก น้องถึกมา
อุ้ย
น้องถึก
ขวานแดง
ปาขวานใส่ใครก็ไม่รู้อ่ะ
ขวานแดงขวานแดง
หลบดีหลบดีจุกไปเลยบ้านเล็กอ่ะ
ขวานแดง หลบหลบไปสองอันแล้ว
จุก
อุ้ยสามเล่ม
ขวานแดงไม่เหลือแล้วขวานแดงมันมีแค่เล่มแรก กูก็เริ่มเช็คนะ
เปิดตู้เปิดตู้ โอ้โหโดนได้ไง
เรียบร้อย โดนแบกแน่ๆว่ะ ทำไมมึงล้มไม้แผ่นนั้นวะ
เอาวะเอาวะ
ทำไมมึงล้มไม้แผ่นนั้น กูจะช่วยได้อยู่แล้ว
นี่แหละไม้หนัง
กูจะช่วยได้อยู่แล้ว
ไม้ในตำนาน ไปไปบล็อกทีนึง
บล็อกไหมบล็อกสวย
สวย
เก่งมากกูได้กลับมาปั่นไฟเครื่องเดิม
โอ้โห
อะไรของมึง เอา
อ้าว
เอาแล้วมาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย What the fuck
รีบรีบรีบดึงคนนั้นเลยรีบดึงรีบดึง
กูพยายามรีบอยู่ ใจเย็นเย็น คุณผู้ชิม
เปิดขวานเปิดขวาน
ไปเปิดขวาน
วิ่งก่อน
เปิดขวานนั่นก็วิ่งเลย เปิดขวานนั่นก็วิ่งเลย วิ่งก่อน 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 วิ่งก่อนยายหนู เอ้ามันอยู่ไหนวะ แม่งวิ่งมาฝั่งนี้ด้วย แม่งรู้ดีเฮีย สวย มึงเล่นอะไรของมึงวะเมื่อกี้
อุ้ย อุ้ย
โอ้โดน อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนบอกก่อนบอกก่อน
ยุบกูยุบกู เอาไปไหนวะ
มาทืบเครื่องมาทืบเครื่อง เล่นอะไรของพวกคุณกันเนี่ยครับ
อืมกลับมาวะกลับมาวะ
เล่นอะไรกันเนี่ย เบ๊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 
มึงไม่รีโคบเลยแล้ว
แม่งไล่กู ไม่ชัวร์ก็ให้ลุกไป
เออเออเออ
กลับไปแล้ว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 
เฮ้ยหลบ เออเจ
เจ๊แม่งมาจากไหน
ฉี่ก่อน ฉี่ก่อนเขาหลบขวานกันทำไมเจไม่หลบวะ เมื่อกี้หลบได้สองสามเล่มอ่ะ
เครื่องไม่เสร็จสักกับเครื่องแม่งก็เฝ้าเครื่องอยู่อย่างเงี้ยแหละ โอ้โดนไอ้เหี้ย พวกคุณเนี่ยนะก็ไม่หัดทำอะไรหามาหากิน
ปั๊มแต้มปั๊มแต้มปั๊มแต้ม ปั๊มแต้มไม่รู้เรื่องนี่เหรอเขาเล่นปั๊มแต้มกัน
โอ้ซอยก็ปั๊มแต้มเหรอกระจอกอ่ะ
เออปั๊มแต้มดิ
วนๆอยู่แถวๆกูเนี่ย
ไปยัง เครื่องนี้จะเสร็จแล้วมั้งเนี่ยเครื่องกูปั่นตอนแรกเนี่ย ดีนะมันไม่กระทืบ
มาไว้
ปั่นสามอ่ะ ปั่นสามอีสปอร์ต
ไม่ได้แดกกูง่ายๆหรอก ยายหนู ไล่กูอยู่ไล่กูอยู่ ไปแล้วไปแล้ว
อยู่กูเอ้ยไม่สนว่ะ
มันกลับไปเฝ้าเครื่องนู้น เฝ้าเครื่องโขดหินไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว มันก็อยู่แถวๆเนี้ย มันก็เฝ้าไอ้เครื่องนั้นอยู่น่ะเครื่องนั้นมันใกล้เสร็จแล้วไง เฝ้าไปเถอะกูไม่แคร์
ยกว่ะยกว่ะ
เฝ้าไปเถอะกูไม่แคร์
ฟึบ
เฝ้าไปเถอะกูไม่เคยแคร์
เอา ใกล้ใกล้เสร็จยังกูไปซ้ำให้
เฝ้าไปเถอะกูไม่เคยแคร์ กูไม่เคยแคร์ด้วยซ้ำว่ามึงจะปาโดนกูหรือเปล่า ไม่เคยแคร์ไม่เคยแคร์อยู่แล้วน้องถึก
เออ
ผมไม่เคยแคร์อยู่แล้ว
เปิดตู้
น้องถึกบอกไม่ไหวละ ยายดิ่งนี่
เห็นกูแน่นอน เห็นกูเห็นกู เออ
เครื่องนี้กูไม่ปั่นแม่งแล้ว
ปั่น ปั่น ปั่นเครื่องนั้นปั่น
ปั่นไม่ได้ แล้วมันก็หันมาฝั่งเครื่องนี้อีก
ปั่นก่อน มันอยู่กับกู
อ่ะอยู่มึงเหรอนั้นกูก็ปั่นแล้วอ่ะจัดไป
อยู่กู
เดี๋ยวมึงบ้านดิเตียดิเดี๋ยวมันกลับมาเนี่ย
อยู่กับกูเนี่ยอยู่กับกูเนี่ย
เนี่ยเนี่ยมันกลับมาแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันกลับมาแล้วเนี่ย เนี่ยมันกลับมาแล้วเนี่ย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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่านะน้องถึกอย่านะ อย่าทำกับพี่เลย พี่รักหนูจริงๆนะ พี่บอกพี่รักจริงจากใจ I love you so much จุ๊บจุ๊บ ไปแล้ว
จากใจ
ไปแล้วไปหาใครไม่รู้ น้องถึกวนมาแล้ว
ไฟฉายไม่ต้องใช้อ่ะ
น้องถึกวนอยู่ยังวนหากูอยู่ วนไปทางนู้นแล้วน้องถึกบอกไม่เอาแล้วไม่เอาก็ได้ เสร็จกูทิ้งเลยอันนี้ไม่เอาไม่ใช้แล้วพอ ต้องถึกแรงง่ายๆ
โทเทม ตัวนี้น่าจะมีโทเทมนะกูแบบไม่ได้หาด้วยดิ
โทเทมไฟเหรอ
ไม่น่าจะมีเอ
โนวัน
โนอ่ะเออ
เดี๋ยวกูหาเองกูคนหาเอง พยายามปั่นไปก็พอแล้ว
มาวะ
แถวบ้านเล็กนี่มีไหมวะ ไม่มี น่าจะอยู่แค่ที่หนึ่ง
เฮ้ย โอ้โหยื่นยื่นยื่นไม้ยื่นมือตีกูเฉยเลย
อ๋อแป๊บนึงนะกูหาโทเทม แม่งอยู่ไหนวะ แถวนี้ไม่มีเหรอนั่นก็อยู่แถวนี้แหละ อยู่ในแมสสักแมสหนึ่ง
หมอ
นวันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเลยนะ เจอละ กูพังไปหนึ่งโทเทมละ ฉันเจอก็ฝากพังให้เหลือด้วย
เฮ้ยโดนห้องวี มันโดนห้องวีว่ะ
พูดจริงดิ
โดนห้องวี
โทเทม เครื่องใกล้เสร็จแล้วนี่หว่า
กูว่าเฝ้าแน่เลย กูลงไปแล้วแล้วเจอโนวันไม่ต้องไม่ต้องช่วยกูแล้วนะ
ไม่ช่วยแน่นอนไม่ต้องบอกก็รู้
เฮ้ยเห็นกูไอ้สัตว์เอ้ย โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหช่วยไม่ได้ไม่ต้อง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 
อะไรเนี่ย
มาช่วยมาหน่อย มาช่วยมาหน่อย
อยู่ตรงไหนวะ
แม่งเดินเห็นกูเฉยเลย
เอาเลี่ยงวะ
เอ้าแม่งใช้ดิ้นฮุกเฉยเลย
ไล่วะไม่จับไปแขวนที่เดิม
เฮ้ยทายกูมีนี่กูมีในเรียนมึงไปเตรียมเตรียม
ตายไหม
standby เครื่องหน่อยเนี่ยเครื่องในนั้นน่ะเครื่องในแม่น่ะ
อ๋อกูรู้แล้วกูรู้แล้ว
กูจะไปล้ม
กูแค่มาทำโทเทมเฉยๆทำไม่ได้แค่สองอันนะ
กูมี กูมีเรียน
พร้อมไหม
stand มายัง
แทนละ
พออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอกูล้มก่อน ตอนนี้มัน trade สองเลย
เอายัง
เดี๋ยวกูจะเดี๋ยวกูจะบล็อกให้เพื่อนทีนึง ให้กูล้มก่อนแล้วค่อยกด เพื่อนมาดิ เพื่อน
เอายัง
เดี๋ยวยัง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 
เอายัง
เอาเลย
อืมตายแล้วเลย
มึงก็ไม่ขึ้นมาไอ้เหี้ย
กูเปิดประตูฝั่ง
เปิดประตูหลังมึงเลย
อืมกูเปิดประตูฝั่งนี้ เปิดประตูใกล้ๆไอ้บ้านที่มึงอยู่ แถวนี้แม่งเล่น
ตรงนี้ใช่ไหมวะ อ้าวไม่ใช่ไอ้สัส
ไม่ใช่
ชิบหายแล้ว
อยู่คนละฝั่งก็บอกว่าบ้านใกล้ๆมาแล้วเนี่ย
มันยังอยู่กับมึงไหม
น้องถึกเอ้ยมึงก็จะเอากูให้ได้เลยนะ
ทางนี้เปิดแล้วทางนี้เปิดแล้วไอ้ทางทางทางบ้านเล็กอ่ะตอนตอนแรกเลยไอ้ข้างข้างบ้านเรียน
โอ้โห มีทำลายไม้สองแผ่น ถามจริง กูพูดจริงดิเอาจริงดิโอ้เจ๊บอกไม่ไหวละขวานแม่งฟาดไม่เคยโดนคนนี้เลย กูตายแน่กูตายแน่เลย กูตายแน่เลย ตายแน่แน่เลยไม้ก็ไม่มี เออนั่นไงกูว่าแล้ว
เดี๋ยวไปเปิดประตูให้เดี๋ยวกูวิ่งไปเปิดประตูน่าจะช่วยได้อยู่อืม มั้ง
ช่วยได้คันฮิวกันเสร็จก็มาช่วยได้ แล้วกูวิ่งฉีกไปฝั่งนู้นเอง มันไปทางพวกมึงแล้วนะไปทางพวกมึงแล้วนะ
บาร์บีคิวพลาซ่าหรือเปล่าวะ
น่าใช่ แต่ไม่มีโนวัน
มันเห็นกูเดี๋ยวกูวิ่งล่อให้
มาเร็วเจ๊เจ๊เจ๊มาเร็ว อ้อมไปฝั่งนู้นนะอ้อมไปฝั่งมึงนะ
อยู่กู อยู่กู
วิ่งวิ่งกลับมาวิ่งกลับมามันวิ่งกลับมา
กลับแล้ว กลับแล้ว
หลบไปหลบไป จุกไปจุกไปก่อนจุกไปก่อนอย่าเพิ่งโดนนะอย่าเพิ่งโคนถอนอ่านกูว่าแล้ว
กูดึงได้กูดึงได้
เฮ้ยมันมันหันไปทางนู้นละ ระวังขวาน หลบ ขวาน
เล่นไปก่อน
มึงอยู่ไหนตอนเนี้ย
กูแตกว่ะกูแตกกูแตกอยู่กูอยู่บ้านนี้เลย
เดี๋ยวกูเปิดประตูฝั่งนู้นกูเปิดประตูฝั่งนี้ฝั่งนี้มึงจุกไง ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วไม่ต้องห่วงวิ่งไม่ได้เลยวิ่งไม่ได้เลยอ่าตายแล้วไม่ต้องห่วงแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปเลยไปเลย ไม่น่าล้มไม้ไวเลยว่ะแม่งเอ้ย ไปเลยไปเลยไปเลย
ยูชิน่ายูชิน่า
อยู่ใกล้กันมากตอนตอนนี้ ไม่รอแล้วไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยเจ๊หมอจะมาทำไมหมอ
ตายก็ได้ ไม่น่ารอดละ หมาเขารักไงรักในความมิตรสามัคคี
เฮ้ยมันมันมีเอาดิ้นหลุดยากมาเหรอวะทำไมมันดิ้นยากจังเลย
ของตระกูลยามาโอกะ
เออ
ชิเน่ มีคุมเครื่องไหมวะ ไม่มีฮะ
กูเป็นเหยื่อนั่นเหรอ กูมีเรียนเรียนแล้วก็มีกระโดดไม้แล้วก็ speedrun
ไอ้เหี้ยน้องถึกว่ะ อีกแล้วว่ะ เจอสิบสองตาว่ะคนนี้จะแม่นกว่าคนที่แล้วนะ
มาหากูละ
มาปั่นไฟละ ไม่มีเฮกรูนนะ แต่กลัวว่าจะมีโนวัน
มาหากู อยู่ใกล้ๆกูเลย
คน คนเดิมเปล่าวะ
ไปละ
ไปเจอคนอื่นเถอะนะ อย่ามาเจอกูเลย
ตอนนี้กูอยู่บ้านใหญ่นะ
มันไล่คนนู้นอยู่
โอ้โห มาล้มต่อหน้าเจ๊เลยมา
แล้วพวกมึงมากองกันอยู่ตรงนี้มันชิบหายเลยเนี่ย
ไม่ใช่แค่ปั่นเสร็จวะ
เจ๊ปั่นเสร็จ
เจ๊คนไหนวะ
เจ๊คนนั้นแหละ มันอุ้มเพื่อนไปแล้วนะ
นั่น
ทางฝั่ง
เอ้ย
เอา มาเจอมึงได้ไงวะ
เฮ้ยหลุดว่ะเอาดีเอาดี
เช็ดเค
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ไม่ธรรมดาว่ะ ของจริง
อยู่ดีมันจะเดินมาตีกูเฉยเลย
อ้าว แล้วมึงเจ็บกันสามคนอย่างนี้ โอ้โห แล้วน้องถึกอยู่ใกล้ๆอย่างนี้ ไม่เคยสงสารคนปั่นบ้างสักครั้งไหมว่าเนี่ยเขาปั่นเนี่ยเขาต้องมาเผชิญโชคเจอกับอะไร
ไปซ้ำเครื่องในบ้านใหญ่ให้หน่อยดิ
ปั่นหน่อยปั่นหน่อยใกล้เสร็จแล้ว
เครื่องเครื่องในบ้านใหญ่มันจะเสร็จแล้วอ่ะ
เครื่องนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วเหมือนกัน มานี่มานี่มานี่
มันไปไหนวะ
มานี่เอาเขาไปไหนแล้ว
ไม่น้องถึงมันไปไหนแล้ว
น้องถึกมันไปหาเจแล้ว ก็อยู่ในแมสใกล้ๆกัน ช่วยเลย ช่วยแล้วก็ไปฮิวซะ เจ๊แม่ก็ไปวิ่งตามกูมาอีกก็สวย ผมทิ้งไม้ไว้ตรงนั้นให้เล่นอยู่นะ อย่ามายกขวานนะวิ่งวิ่งรอบตัวมาสักทีหนึ่งอะน้องถึกอะอย่ามายกขวานนะเขาอยู่ใกล้ๆอะวิ่งรอบตัวมาสักทีหนึ่งแล้วก็วิ่งจุกหนีไป
มา
อุ้มไหมอุ้มฮิวเลยท่านฮิวไม่ได้ฮิวเลย เดี๋ยวคนนี้ช่วยเองก็ได้มา เดี๋ยวคนนี้กูช่วยเองก็ได้ โอ้ยช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้มันห่างไปไกลเลย มันเอาไปแขวนไหนก็ไม่รู้
ลงห้องวีเหรอวะ
ไม่รู้
ลงห้องวีลงห้องวี
ช่วยยากฮิวเลยฮิวกันเลย กูปั่นอยู่เนี่ยใกล้เสร็จแล้ว
ปั่นอยู่ไหน
ก็ปั่นอยู่ใกล้ๆกับที่ทำนักที่ไหนที่หนึ่งนี่แหละ ใกล้ๆกับแมสอะ ที่ทำนักใกล้ๆกับแมสอะ เครื่องใกล้เสร็จแล้วไอ้ตรงเครื่อง จะเสร็จแล้ว ถ้ามาเสร็จแล้วมึงก็รู้เลยอ่ะกูอยู่ตรงนั้น
กูกำลังรอช่วยเพื่อนอยู่ regroup กับไอ้นี่รอช่วยเพื่อนจังหวะสอง
มันเฝ้าไหม
เฝ้าเฝ้าเดินวนอยู่ทางไหนล่ะ
แล้วกูปั่นเสร็จล่อเผื่อมันจะมาเสร็จ มาไหม ไปไหมไปไหม
มาหากูนี่แหละไอ้สัส
มันก็ไปช่วยเลย ชีวิตกูตอนนี้อยู่กับการปั่นไฟหมดแล้ว ล้มแทนไปล้มแทนไป สองคนนั้นก็รีบขึ้นมาฮิวเลย
กูกำลัง
กูปั่นไปกี่เครื่อง เอามึงลบกันให้หมดซะแล้วกูจะได้หาหลุมแล้วออกไปเลย ขี้เกียจแล้วไอ้เสิ่ง
ต้องจัดแล้วอ่ะต้องจัดแล้วอ่ะ
รีบเลยรีบเลย
แม่งไม่มีบอลโล่ไอ้สัส เอาขวานเอาขวานปั่นปั่นปั่น มีเรลีนมีเรลีน
เออไม่ต้องห่วงหรอก มึงมีอะดรีนาลีนอ่ะแต่กูกลัวมันจะมีโนวันนี่แหละ
เฮ้ย รอให้กูหลุดลงมาก่อน มีคนรอช่วยอยู่ ถ้ากูหลุดลงมาแล้วกูล้มอ่ะมึงค่อยเปิด
เออกูจะเตรียมเครื่องไว้อยู่ เพื่อนดักช่วยใช่ไหม
เพื่อนเพื่อนอยู่ข้างบนนี่แหละแม่งอยู่ตรงคนล้มเลยเนี่ย เอ้ยเห็นว่ะ หรือเปล่าวะไม่เห็น ฮิวกัน
กู standby เครื่องแล้วเนี่ย โอเคร้อยเก้าเก้าแล้วเก้าเก้าแล้วไปสมทบดีกว่า
เครื่องไหนวะ
โอ้ยโคตรไกล
กูน่าจะเฟสสองก่อนวะ
เพื่อนมันช่วย
เฮ้ยมันอุ้มมันอุ้ม
มันช่วยกันยังไงวะรีบไปชมมาช่วยเร็วๆดิวะ
วิ่งหนีแล้วมาวิ่งหนีแล้วมาไอ้นายวิ่งหนีไปแล้ว
ฮุกข้างล่าง
โดนแขวนสอง
ยังไงกับชีวิตดีวะกู
เข้า
ไอ้อีนั่นอยู่ไหนอะ
นั่นก็อยู่นี่แหละอยู่ข้างล่างเหมือนกับกูเนี่ย ไอ้ไอ้คนหนึ่งแม่งวิ่งไปทางนู้นแล้วอ่ะ วิ่งไปทางนู้นไกลๆไปแตะ
โอ้ ยังไงดีวะเนี่ย ปิดหลุมแล้ว
ต้องปล่อยตายวะ มันเฝ้าไหมเนี่ย
เฝ้า
เฮ้ยมันแกะอันนั้นแล้วทายมาดิ
มันไปแล้ว
มันแกะโนวันแล้ว โนวันแตกแล้วทันไหมวะ
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน ไม่ทัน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 
ไม่น่าทันว่ะ
เปิดประตูดีกว่า น้องถึงงานนี้เล่นเฝ้า แล้วก็นั้นมาล้มใกล้
แปดร้อยเก้าสิบเอ็ดไปดี
โอ้ประตูฝั่งนี้เปิดด้วย What the heck หน้านี้
ต้องมี Borrowed Time ต้องมี Borrowed Time
ไปแล้ว ไม่อยู่หรอก
ผีเปิดประตูให้เหรอ
อืม อืม มีแค่จู๊ กับช่วยเหลือเนี่ย
No one แตก
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ ช่วยไม่ได้ น้อง เขา
No one แตก
น้องถึกเขา